มามามา ครับ
คู่ต่อไปครับเป็นมวยสากลนะครับ
มาใกล้จะจบแล้วนะผมตอนนี้ อีกแค่สามสี่คู่เท่านั้นมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight X ศิลามาร์เก็ตครับ สถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตสองพันยี่สิบสองนะครับผมซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
กอล์ฟปี้มวยไหมครับครับ
ก๊อปปี้มวยไหมครับนี่เขาเป็นดาว TikTok คนติดตามผมเป็นล้านเลยนะคอนเทนต์อะไรครับหลักๆของเราเนี่ย โดดบอกที่กับชักว่าว สองอย่าง ดังในเรื่องอะไรอย่างนี้นะมึงเนี่ย
แต่ข้างหลังน่าสนใจกว่าสุวิทย์ มองข้างหลังเนี่ยมองหลังเขาเนี่ยหลังคู่ต่อสู้เนี่ย
ไหนวะ
เขาเป็นอเวนเจอร์มานะเว้ย
โอ้ยเดอะฮงเดอะฮักกัปตันอเมริกามาเลยอ่ะขวามือชื่ออะไรครับ
ดอนกงเมืองมินครับ
ดอนกงเมืองมินครับผม และหัวหน้าทีมไหนเนี่ยกลับไปยัง
ต้องเวลาเลยทีม
อ๋ออยู่นี่พี่โทษทีนะเวลาเรียกผมหันเบอร์หมดแล้วตอนนี้เบอร์หมดแล้วมา สากลนะครับผมหนึ่งยกสามนาทีอย่าชนนวม
แต่คำว่าโกงเมืองมินนี่ต้องมีของดีแน่นอนครับ
ครับผม เวลาพร้อมนะ ชก
กอปปี้นะพยายามออกมา ดีดีกว่านะครับส่วนดอนกงมือมินก็ตั้งรับอยู่นะครับ กอปปี้ออกมาดีกว่ารับตัว
โอ้ยโดนโดนแล้วนะ
มีฮุกซ้ายตัดตัวขวา หัวระวังโขก กอปปี้ออกมาดีกว่าครับโดนอีกแล้ว ยังไงครับพลังอเวนเจอร์ของดอนกงมือมิน
โอ้ยดอนก็แม่นอยู่นะ
ดูเดือดมากครับ
ชกแม่นอยู่นะ
ไฟเตอร์วงในทั้งคู่ดูเดือดมาก
หมัดขวาต้องแม่นทุกดอกเลย
ออกติดกันไปติดกันมาครับตอนนี้ ติดกันไปติดกันมา เอายังไงครับดอนกงมินเอายังไงครับจดจดจ้องทำไม่ทำโดนมาสองหมัด กอปปี้มีล้วงกอปปี้มีล้วงตับมีฮุกข้างบนเอามาข้างขวาตบได้ฮุกซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายตบได้เวฟกอดกันโอ้โห เปิดมาตั้งรับไม่ทันนะครับดอนกงมิน
กูทำไม่ทัน
กว่าขาอีกแล้วกอปปี้เวฟมีกอดกันรักกันนิดนึง
เดี๋ยวดูพลังอเวนเจอร์
ครับดอนกงเมืองมินโดนซ้ายตัวโดนขวาบนโดนแลกกันแลกกันขวาบนฮุกซ้ายโอ้โหเต็ม
ขวาสวยครับดอกเมื่อกี้
มีกอดมีกอด ยังไงครับ จังหวะนี้ แยกแยก เอาใหม่เอาใหม่ มีเคาะมีเคาะโอ้โหดอนกงเมืองมินรับอีกแล้วรับอีกแล้วพ่อคุณรับรับอีกแล้วรับอีกแล้วโอ้โห หมาแตกหมาแตกหมาแตก ดอนกงมินหมาแตกหมาแตกโอ้โห โอ้โห หน้าสะบัดเป็นแล้วตัดไม่พยุน รับเยอะจริงๆครับดอนกงมึงมีจังหวะนี้เอาโดนท้ายทอยเราได้พักหายใจ
โอ้โห กรรมการคุณมันโหดจังวะ
โอ้โห ต่อยเขาได้เราจะโดนเขาต่อยเจ็บให้หน่อย โอ้โหโดนขวาตรงโดนขวาตรงของดอนกงมินดอนกงมินสู้แล้วเขามาสู้แล้วเขาสู้แล้วดอนกงมินเขาสู้แล้ว เข้าข้างหลังไหมเข้าข้างหลังไหมเกือบโดนตุ๋ย มีฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายอัพขวาฮุกซ้ายอัพขวาแลกกันแลกฮุกกัน ขวาตรงไม่โดน ฮุกซ้ายเข้าไปโดนขวาฮุกทางด้านตรงมาเองโอ้โห เล็กน้อย แต่เขามาสู้จริงๆคู่นี้
ใส่กันไม่หยุดนะครับคู่นี้
โดนยับแล้วโดนยับแล้วโดนยับอีกแล้ว ฮุกซ้ายติดขวาเข้าไปซ้ายติดบล็อกขวาติดบล็อกขวาติดบล็อก โดนหัวโดนหัว แลกฮุกแลกฮุกกัน
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห ใครอยู่ใกล้คู่นี้ก็ระวังสารคัดหลังให้ดีนะ กระเด็นกันตลอดเลย
รับเหรียญรางวัลด้วยนะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
สนุกมาก
อึดมาก
ผมจัดผมเหนื่อยเนี่ยเดินไปเดินมาสี่สิบรอบ แล้วผมมา
แต่คิดว่าเป็นเราเนี่ย ไม่ทนหรอกสามหมัดอะไปตั้งหมัดที่สองที่สามแล้ว